เอ้ยจอย โตเว้าผญาเป็นอยู่บ่เสี่ยว คันโตเว้าได้เฮามาลองเว้าผญาเบิ่งจักก่อนสองก่อนเป็นหยังก็เสี่ยว
โอ้ย ก็สิบ่ได้อยู่ตั่วหวน แต่เราก็เว้าบ่เก่งเด้อล่ะ
เออ คันซั้นก็ให้เฮาเป็นผู้ชายเด้อ ให้โตเป็นผู้หญิงเข้าใจบ่ เฮาเริ่มก่อนเด้อจอยเด้อ หล่าเอ้ย อ้ายพากน้องคือนกเจ้าไก่หนอง
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเสียวเหลียว วนเดี๋ยว มัน คนแนวไหนดอกเพียวไม่คือบ่เว้าสู่กันฟังซะก่อนมือคนแนวใดโอ้ตั้งรับเอาทันในแนวนี้
โอ้ย กูก็ลืมโทษเด้อจ้อย หากูว่ามึง ก่อนเกี่ยวสาวเด้อจ้อยเด้อก่อนเกี่ยวสาว
เออ ก็บอกกันจั่งซี้แหน่แหมเว้ย เราก็จะได้เตรียมตัวถูกตั่ว เอาวะ
ลาเอ้ย อ้ายพากน้องคือนกเจ้าไก่หนอง คือยุงทองไก่ดงบ่ฮ้อนหนีไปได้ คันสิไปสาแท้ก็ง้อคืนของเก่า นบเจ้าหนีไกลน้ำหนองเจ้าสิหม่นหมอง ยุงทองไก่ดงกว้างบ่มู่คือฟ้าสิผา อ้างทาดน้องบ่ขึ้นบ้านหายสิกิ่งซั้นแล้วล่ะเลย
อ้ายเอ้ย น้องเลยคิดฮอดอ้าย กินข้าวบ่ลงคอ ย้านแต่มรณะตายญ้อนพี่ชายแลดิน ยามจริงคงสิร้องไห้หาที่ชายทุกซอกค่ำ ย้านน้องมันก็รับบ่ได้น้ำตาย้อยใส่หมอนอ้ายเอ้ย คันอ้ายได้กินซี้นให้อ้ายฝากนำข้าแหน่เด้ออ้ายเด้อ พี่ได้กินปลาขอให้ฝากนำแหน ได้กินหมากให้อ้ายแกงตามดมเด้ออ้ายเด้อ
ลาเอ้ย ดึกนึกคนกาวาวอนห้องหำ ไก่ผู้โจรกันซ้ำตื่นมา อ้ายลาก่อนเด้อล่ะสายตาคิวกอง สิขอลาหม่อมน้องเมื่อบ้านตอนคืนก่อนแล้ว
อ้ายเอ้ย ข้อยมันอดีตพ้นสายสมรสู่เพิ่น เปิ้นวันหน้าอย่าลืมสู่ผู้ข้อย น้องอยู่ทางมีสิหยุดทำคะนิ่งหา วาสนานางมีสิได้อยู่เคียงเวียนซ้อน เมื่อเริบเริกคนนอนกลางคืนให้อ้ายคิดฮอดน้องแหน่เด้อ น้องสิคิดฮอดอ้ายบ่ไหวเว้นบางยาม ยามอ้ายคิดฮอดน้องให้เหลียวเบิ่งเดือนดาวเด้ออ้ายเด้อ สายตาเฮาสิคมกันอยู่เทิงฟ้า
ลาลาเกย นึกนึกขอด ลมโวยหนาวหลวง แสนเป็นห่วงนาดน้องใจสะบั้นสั่นสาย มัวอย่าเพิดผากน้องเว้นอักจองจำไป มัวอย่าไกลสายคอจัวยามแนวมือ คันบ่ได้จังเว้าอ้ายสิตา
เอาขึ้นเมือ เตือนหัดนี้บ่เหลือสิต่าวมาหาน้องเด้อนางเด้อ
โอ้ โตก็เก่งบ่ค่อยเว้ย เอาไว้มื้อหน้าซะจ่อยเด้อ ฝนจะตกแล้วเว้ยเสี่ยว เอาไว้มื้อหน้าเฮาจะหมอกันมาเนาะเสี่ยวเนาะ
เออ โชคดีเด้อ หมอเสี่ยว เพื่อนสหาย โชคดีโชคดี